ดูดวงชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกนางฟ้าเป็นแม่ ให้เงินใช้ตลอดทั้งปี อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ดี นางฟ้าเป็นแม่ในปีนี้ จะช่วยปกปักคุ้มครองรักษา ทำให้ท่านไม่อดไม่อยากมีกินมีใช้เงินเข้าตลอดเวลา เงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ในเกณฑ์ชะตามีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีนางฟ้าเป็นแม่จะมาช่วยเหลือ คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพิจารณาเป็นไปได้ด้วยดี โชคชะตาของท่านจะบังเกิดข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ปัญหาต่างๆจะทำให้ท่านรู้สึกนอนไม่หลับกระวนกระวายทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันก็ผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดีทุกครั้งมันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่านางฟ้าเป็นแม่จะคอยให้เงินใช้ตลอดทั้งปี ก็คอยช่วยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเรื่องการเรียนรู้เรื่องการสอบนะครับสถานที่ต่างๆก็เรียบง่าย อยากจะไปติดต่อการค้าการงานการเงินก็เรียบง่าย จะทำสิ่งใดก็เรียบง่ายโชคชะตาตกตำแหน่งความรัก ท่านจะได้เลือกใครบางคนในชะตาชีวิต โอกาสทองมันเกิดขึ้นกับตัวท่าน คนคนนั้นจะเข้ามาในชีวิต คอยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกว่าโชคชะตาข้าพเจ้าเหมือนมีอะไรคอยช่วยปกปักคุ้มครองรักษา ก็แม่นางฟ้าไงนะครับแม่นางฟ้าแม่ทูลหัว จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาถ้าเป็นคนในตำราเขาว่าเป็นแม่ซื้อ แต่ถ้าเลยอายุไปแล้ว แม่ซื้อได้ออกจากชะตาชีวิตไปเขาจึงไปแก้ชงกันนั้นชาวราศีพิจิกระแวดระวังนะครับในเมื่อแม่นางฟ้ายังอยู่กับท่านท่านควรที่จะต้องปกปักคุ้มครองรักษาไม่ว่าจะดวงชะตาการงานการเงินทางด้านเรื่องความรักทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในศีลธรรมและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดีราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังตั้งใจหมายข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะจัดแจงตามแบบแผนประเพณีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์สุขสมสมหวังดังใจหมายเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดชะตาชีวิตจะมีเหตุที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ให้เงินใช้ตลอดปีรวยรวยรวยโชคชะตาแม่นางฟ้าจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีสิ่งดีๆได้บังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ สุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ต้องจัดแจงตามแบบแผน จะทำอะไรก็ราบรื่นแจ่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสม เพราะนั้นสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จัดแจงตามแบบแผนและทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเอง ดวงชะตาสุขสมสมหวังตั้งใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ เปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด เจรจาต่อรองท่านจะได้ โอกาสที่เป็นมีอำนาจมากกว่า เพราะฉะนั้นช่วงชะตานี้ท่านอาจจะเหนือกว่าผู้ใด สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่านท่านควรที่จะต้องจัดแจงให้ดีปีนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสวัสดีครับ